สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับนุ้งญ่ามาแชร์นะคะ วันนี้ฉันจะมาคอมเมนต์ react เกี่ยวกับตัว trailer ของเรื่อง Snow White นะคะ ซึ่งฉันพูดตามตรงนะ คลิปนี้ขอ disclaimer ไว้ก่อนว่าเราไม่ได้จะบูลลี่ เราพูดจากความรู้สึก first impression จริงๆ ความรู้สึกแรกที่แบบตอนดูอะแล้วมันแบบมันฮิตเรายังไงอะไรอย่างเงี้ย นี่คือแบบ genuine มากๆเลยนะคะ ดังนั้นไปฟังกันเลย ตอนที่เราดูอ่ะมันจะมีช็อตหนึ่งตอนที่เขาหันมาแล้วเขาแบบยักคิ้วนิดนึงอ่ะ ฉันแบบนี่คือ Snow หิ่น เราต้องบอกก่อนว่าเราอ่ะเป็นแฟนของหนูหิ่นอินเตอร์ เดี๋ยวฉันจะให้ดูนะ นี่คือหนังสือที่ฉันอ่านและสะสมมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะ นี่คือตั้งที่หนึ่งนะคะ ตั้งที่สอง นี่ อีกตั้งเล็กๆนะ นี่คืออีกตั้งใหญ่ๆนะคะ มีแบบหลายสิบเล่มมากๆนะคะ เยอะมากๆ และยังไม่จบนะจ๊ะ ยังมีแบบเป็นภาพสีๆด้วยนะคะ ตอนเด็กๆเราชอบอ่านมากนะคะ เพราะว่านางภาพสวยเนาะ ชอบคุณมิ้วสวย แล้วก็หนูหิ่นตลกดีอะไรเงี้ย แล้วก็ชอบการที่แบบมันจะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ย คือเราอะรู้ศัพท์เกี่ยวกับภาคอีสานนะมาจากหนูหิ่นอินเตอร์เลยนะ แล้วมันทำให้แบบตอนที่เรามีงานที่ลาวหรืออะไรอย่างเงี้ย เราสามารถฟังคนลาวรู้เรื่อง คือมันก็ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นหรอก เรามีความรู้สึกว่าภาษาลาวมันจะคล้ายๆกับภาษาทางเหนือแบบเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า เขาจะมีความต๊ะต่อนยอนคล้ายๆกับทางเชียงใหม่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าศัพท์อื่นๆอ่ะมันก็จะคล้ายๆกันเนี่ยนะคะ ฉันมีกระทั่งนี่หนูหิ่น The Movie ซื้อไว้สะสมไว้นะคะ ชอบมากเป็นแฟนของหนูหิ่นดังนั้น นี่คือคอมเมนต์ที่ฉันไม่ได้แบบบูลลี่อะแก แต่มันคือแบบเหมือนดิสนีย์ทำ parody Snow White โดยเอาหนูหิ่นอินเตอร์เป็น main character ซึ่งพี่อ้อที่เขียนเรื่องหนูหิ่นเนี่ย เขาก็เคยเขียน parody เรื่อง Snow White มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอน Snow หิ่นค่ะ เนี่ย Snow หิ่นค่ะทุกคนนะคะ ซึ่งตอนที่แบบเขาหันมา ฉันนึกถึงเลย ฉันก็แบบ เอ๊ะ มันคุ้นๆนะ คือเนี่ยไม่ได้อ่านมานานแล้วต้องมาแบบเปิดดูอะ เปิดหาว่าแบบมันอยู่เล่มไหนวะ มันคุ้นๆว่ามันเคยเขียน parody แล้วพอเห็น character ใน trailer อะ มันมีความรู้สึกแบบ เออ เหมือนเขาทำ parody Snow White อะ เหมือนแบบเอา character หนูหิ่นไป เพราะอะไร เพราะผม ทรงผมคือค่านักแสดง สมมติถ้าดิสนีย์เธอจะ woke ขึ้นมาใช่ไหมเฮ้ย Snow White ไม่เอาละผิวขาว แม่มดมันต้องสวยสิวะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะเกาคือสวยมาก และคนสวยดูภาพนะคะ คือเนี่ยแบบรวบผมไปมีไอ้นี่มาครอบใช่ไหม เห็นแค่หน้าอย่างเดียวใช่ปะ ก็ยังสวย คนสวยไม่มีผมก็ยังสวยแก นึกออกไหมแต่ทรงผมที่มันไม่เข้ากับรูปหน้า มันสามารถฆ่าคนสวยได้เหมือนกัน โอเคปะคนสวยบางทีก็ไม่ได้เหมาะกับทุกทรงผมอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นมันมีรายละเอียดอะไรหลายอย่าง แล้วเราอ่ะไม่เข้าใจว่า สมมติว่าถ้าคุณจะไม่ทำตามต้นฉบับแล้วอะเลือกนักแสดงไม่ตามต้นฉบับโอเค ทำไมผมยังต้อง keep ตามต้นฉบับวะ <laughs> คุณเรเชลเนี่ย เรื่องการแสดงเราไม่รู้เพราะเราไม่เคยดูเขา แต่เราอะมีความรู้สึกว่าหน้าเขาอะมันโฮผมทรงนี้ไม่อยู่ ถ้าตัดทรงนั้นแล้วรอดอะนั่นคือแบบโคตรสวยอะมันต้องแบบ อือหือ ว้าวมาเลยนึกออกใช่ไหมแต่มันจะมีสักกี่คนที่รอด และแม้กระทั่งคนที่สวย ตัดผมทรงนั้นก็อาจจะยังไม่รอดนึกออกไหมซึ่งคนที่แสดงเป็น Snow White เนี่ยเรเชลเนี่ย คือเขาไม่ได้สวยจนกระทั่งแบบแม่มดจะต้องอิจฉา ขอโทษนะอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะ แต่แบบว่า คือนึกออกไหมมันไม่ใช่การตีความใหม่ หรือมันอาจจะเป็นการตีความใหม่ก็ได้นะ แต่ว่าแม้กระทั่งในตัว trailer มันก็ยังแบบใครงามเลิศในปัตตภีอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีความรู้สึกว่า เออเขาไม่ได้ตีความใหม่หรือเปล่า ในเรื่องของความสวยความใด ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ ดังนั้นถ้าคุณจะยึดตามต้นฉบับเนี่ย มันก็ควรจะเป็นคนที่แบบว่า แม่มดอะสวยขนาดนี้ยังจะต้องอิจฉาเลยอะคือมันต้องสวยแบบ ในความรู้สึกนี้นะ ต้องระดับตี๋ลี่เล่อปาอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นความสวยแบบ universal คือหน้าเขาอะมันจะเป็นแขกก็ได้ เป็นฝรั่งก็ได้ เป็น Asian ก็ได้ มันจะมีความก้ำกึ่งอะนึกออกใช่ไหมมันมีใครปฏิเสธได้บ้างว่าเลอปาไม่สวยอะนึกออกใช่ไหมคือมันต้องแบบเวลนั้นน่ะที่จะมาสู้กับแม่เกาอะคืออันเนี้ยตัดเรื่องสีผิวนะ เพราะเรารู้สึกว่าสีผิวอะเขาพยายามใช้โทนสีโทนภาพอะเกลี่ยให้มันเป็นโทนอุ่น เพื่อที่จะแบบให้มันเหมือน blend ไปกับผิวของนางมั้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนที่เป็นโทนเย็นเราก็รู้สึกว่าเขาเกลี่ยสีให้แบบว่าทับตัวผิวนักแสดงจริงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะดูไม่ได้มีผลกระทบขนาดนั้นในเรื่องของสีผิวอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ทรงผมอะต่อให้จะเป็นคนสวยอะก็คือรอดยากมากนะทรงเนี้ย ถ้าเราจะไม่ keep Snow White เลยเราจะฉีกจากต้นฉบับเลย เราก็ฉีกทรงผมทรงนี้ทิ้งไปเลย เพราะว่ามันฆ่านักแสดงแกเข้าใจปะ เรเชลเนี่ยเขาจะมีความหน้าสั้นอะหน้าผากเขาจะสั้น จมูกคางอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีความสั้นอยู่แล้ว ดังนั้นเวลาที่ผมมาตัดตรงเนี้ย แล้วเขาก็ไม่ใช่คนที่หน้าเรียวแบบเป็นรูปไข่นึกออกใช่ปะเขาจะมีแบบเหลี่ยมตรงเนี้ยเหมือนเราเนี่ย คนที่มันหน้าสั้นอะนึกออกปะแล้วผมมันก็สั้นอีกอะไรอย่างเงี้ย มันดูแบบ มันไม่ส่งอะแก เข้าใจปะเออ คนที่จะตัดผมทรงอย่างเงี้ย แล้วพอจะรอดอะ คนแรกที่เรานึกถึงเลยคือโบเมลดา ที่แสดงเรื่องโลกหมุนรอบเธอหรืออะไรอะที่ออนอยู่ตอนนี้อะนะ เพราะว่าโบเนี่ยเขาจะมีความหน้าเป็นรูปไข่ใช่ไหม แล้วก็จมูกปากกับคางเขาอะมันจะรับกันเว้ย แล้วมันก็จะแบบมันทำให้ภาพรวมอะดูละมุนนึกออกไหม ต่อให้ผมจะสั้นอย่างเงี้ย แต่ว่าหน้าเขาอะมันก็ยังละมุนอยู่ด้วยความที่แบบหน้ามันรับกันอะ proportion ของหน้าผาก จมูก คาง อะไรเงี้ย มันทำให้ไอ้ตัวผมที่มันสั้นขนาดเนี้ย มันไม่ได้ impact จนแบบกลบความสวยเขาว่างั้นเถอะ เออ คือชีก็ยังรอดอะ เข้าใจปะ อีกคนหนึ่งที่เรานึกถึงก็คือน้องโอหยางนาน่านะคะ คนนี้นะคะ ที่แสดงเรื่องเหมันใต้เงาจันทร์นะคะ ทางทีมงานอะก็ยังแบบเมตตาเขาอะ <laughs> เข้าใจไหม ฉันใช้คำนี้นะคำว่าเมตตา เมตตาเขาในการแบบเซตทรงผมให้มันยังดูมีความแบบเออน่ารักดู cute นี่ยังคิดว่าแบบเออหรือเราจะตัดตามน้องดีวะอะไรอย่างเงี้ยแบบจะรอดไหมวะอะไรอย่างเงี้ยเออมันยังมีความ cute อยู่นึกออกใช่ไหมรวมถึงอีกคนที่นึกถึงก็คือตี๋ลี่เล่อปาอย่างที่บอกไปก็คือภาพนี้นะคะ ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเล่อปาคือใช่เลยอะเพราะว่าผิวขาวแล้วเขาก็ชอบทาปากแดงใช่ไหมนางใช่นึกออกปะแต่พอมาเป็น Snow White เนี่ยเรื่องการแต่งหน้าก็ฆ่านักแสดง ถ้าดูแม่เกาอ่ะเขาคือหน้าเต็มแบบแน่นแน่นเลย คือเติมไม่ได้แล้วคุณแม่ ถ้าเติมกว่านี้คือ drag queen แล้วค่ะอะไรเงี้ยนึกออกปะแต่ตัวนางเอกตัว Snow White เนี่ยเหมือนหน้าสดเหมือนไม่ได้แต่งหน้าเลย เรารู้สึกว่าลุคมันไม่ส่งอะนึกออกปะแล้วเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่สวยถึงขั้นแบบที่จะหน้าเปลือยแล้วมันยังรอดอยู่อะและยิ่งกับผมทรงนั้นด้วยนึกออกใช่ไหมมันควรจะต้องมีอะไรที่มาส่งไหมสมมตินะถ้าคุณจะทำผมทรงเนี้ยอะเรายกเคสน้องโอหยางนาน่านะคะฉากนี้เลยฉากเนี้ยคือเราแบบเรากรี๊ดมากเราอยากตัดผมตามเราอยากแต่งหน้าตามน้องเราแบบแกลุคนี้มันแต่งยังไงทำไมมันน่ารักขนาดนี้อ่ะแล้วดูผมสิอะไรอย่างเงี้ยคือฉันอยากแต่งตามนางดูสวยดูละมุนดูแบบถึงผมจะสั้นใดๆก็เถอะแต่แบบเฮ้ยนางดูละมุนน่ะแล้วมันดูแบบน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็แต่งให้มันแบบจะบอกว่ามันโอเวอร์ไหมมันก็ไม่ได้ดูโอเวอร์ขนาดนั้นแต่ก็รู้ว่าแต่งนึกออกใช่ไหมมันไม่ใช่แบบว่า makeup no makeup ขนาดนั้นอะแต่มันก็สวยแล้วมันก็ส่งน้องนึกออกใช่ปะแต่เรื่อง Snow White เนี่ยคือผมก็ฆ่านักแสดงแล้วการแต่งหน้าก็ฆ่านักแสดงอีกโดยเฉพาะตรงตาเราก็ไม่รู้ว่าเขากรีดอายไลเนอร์ให้ไหมแต่ดูเหมือนไม่กรีดนะคะแล้วก็เหมือนจะแบบเหมือนบล็อกตาแบบทาเป็นสีน้ำตาลอ่อนมั้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ก็ดูเป็นลุคโอเค feel natural feel ธรรมชาติอะไรเงี้ยนะคะ แล้วขนตาก็ดูแบบเหมือนไม่ได้ปัดนึกออกใช่ไหมเหมือนแบบ คืออาอาจจะปัดแต่ว่าอาจจะปัดแบบบางๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วลิปสติกก็คือคือ Snow White มันควรจะต้องปากแดงใช่เปล่าชีก็น่าจะทาแดงไม่ค่อยขึ้นมั้ง หรือถ้าทาแดงมันก็อาจจะแบบสะดุดกับธีมภาพทั้งหมดหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันเลยดูออกมาแบบ อืม เหมือนทาครีมกันแดด ปัดคิ้วนิดหน่อยให้ดูเป็นทรงแล้วก็เข้าฉากเลย <laughs> มันไม่ได้อะ เออ แล้วผมอะเป็นอะไร คือทำไมมันถึงเรียบแป้ติดหนังศีรษะขนาดนั้นถามหน่อย เพราะว่าแกดูนะ โออย่างนาน่านะคะ เขาพยายามเซ็ตผมให้มันดูมี volume ขึ้นมาใช่เปล่า ให้มันดูแบบเออยังมีความเก๋หรือของโบเมลดา ต่อให้จะเป็นนักเรียนก็แล้วแต่อะแต่มันก็ยังมี volume ผมที่แบบขึ้นมาให้หน่อยอะเออ คือเขาน่าจะใส่วิกอะแหละ แต่มันก็ยังมี volume ผมมาแต่เนี่ยแบนแปล้เหมือนแบบว่าไม่ได้สระผมอะเหมือน Snow White ไม่ได้สระผม แล้วก็แบบเออผมแบบมันก็เลยแบนติด หนังศีรษะ เออ นี่คือแบบคนที่แม่มดจะต้องอิจฉาเหรอ <laughs> เออ แล้วความครีเอทิฟในการสร้างชุดอะก็ไม่มี เพราะว่าเราดูแล้วอะมันเหมือนกับเขาก๊อปมาจากในการ์ตูนเลย ซึ่งถามว่าโอเค มันก็ก็ได้แหละ แต่แบบมันควรจะเพิ่มความครีเอทิฟอะไรนิดนึงไหมของ Cinderella นางก็ยังดูแบบเออดูมีอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ของ Snow White อะมันดูแบบ คือเหมือนฉันสามารถไปห้างแล้วซื้อชุดนี้มาใส่ได้เลย แล้วก็ฉันคือ Snow White จ้ะ อย่างเงี้ย <laughs> มันดูแบบ เอ๊ะ มันต้องมีกว่านี้นิดนึงไหม พอดิสนีย์ทำอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะ มันเหมือน parody ที่เอา character หนูหิ่นไปทำอะไรอย่างเงี้ย แบบเรื่องเนี้ย Snow White ไม่ใช่ตัวจริงนะจ๊ะ แต่ว่าเป็นหนูหิ่นนะคะ เป็นผู้ดำเนินเรื่องนะคะ <laughs> เหมือนเลย แล้วโทษนะคะ ของพี่อ๊อเนี่ยก็คือ คนแคระทั้งเจ็ดเนี่ยจ้ะ เป็นหนุ่มหล่อทั้งหมดด้วยนะจ๊ะ <laughs> แล้ว Snow หิ่นก็คือทำงานบ้านเก่งมากจ้ะ เพราะยังไงทำงานบ้านให้คุณมิวอยู่แล้วจ้ะนึกออกปะคือแบบแกมัน <laughs> นั่นแหละค่ะ คือเนี่ยไม่ได้จะบูลลี่เรื่องรูปร่างหน้าตา หรือชาติกำเนิดหรือสีผิวหรือใดๆนะ ทุกคน คืออันเนี้ยเราอยากจะติในส่วนของทรงผมและการแต่งหน้าและ costume มากๆนะคะ ถ้าจะไปดูอ่ะ ฉันจะไปดูในเชิงที่แบบว่า ดิสนีย์ทำ parody Snow White โดยเอาหนูหิ่นไปเป็น main character อืม ใช้ ซี จี ทำคนแคระอะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่าเออมันก็คงดีกว่าการที่แบบเหมือนไอเดียแรกของเขาอะไรเงี้ย มันก็ดีกว่า เจ้าชายก็หล่อดี แม่เกาคือสวยมาก สวยจนงง สวยจนแบบว่าหืมหืมนี่จะต้อง จะต้องอิจฉา Snow White เหรอหืมเหรอ <laughs> ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปละค่ะ บ๊ายบาย